สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเดินสายไฟแบบลอย หรือว่าต่อกิ๊บภายในบ้านนะครับ ถ้าสายไฟภายในบ้านเราเก่าเราอยากจะเปลี่ยนใหม่ หรือว่าอยากจะทำไฟใหม่ภายในบ้านนะครับ แต่มีงบประมาณในการจำกัดในการทำไฟ ขอแนะนำเลยนะครับ การเดินลอยแบบต่อกิ๊บนะครับ เป็นราคาที่ประหยัดงบหลักพันก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็สิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐานความปลอดภัยตามการไฟฟ้าที่กำหนด เมื่อไฟลัดวงจรหรือว่าไฟรั่วนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจเช็คหรือซ่อมบำรุงรักษาได้ง่าย แต่ข้อเสียก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามตาเท่าไหร่นะครับ ครับทีนี้เราไปดูจุดที่เราจะทำการเดินสายกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบ้านทรงไทยหลังเล็กๆนะครับ การที่เราจะทำการเดินสายเราจะต้องทำการตีเส้น ให้ได้แนวระดับก่อนนะครับ ผนังที่เราจะทำการเดินตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของภายนอกของตัวบ้านนะครับ เป็นผนังปูน ถ้าเราเอากิ๊บมาตอกเลยคงจะตอกไม่เข้าดังนั้นเราจะต้องหาดอกตอกนำก่อนนะครับ ดอกตอกนำก็คือตะปูคอนกรีตนี่แหละครับทำการเจียปลายให้แหลมๆสักนิดนึงนะครับ แล้วเราก็มาทำการตอก การเดินสายนะครับ การตอกกิ๊บ ในจังหวะเริ่มต้นเราก็จะทำการห่างอยู่ประมาณ 2-3 เซน หลังจากนั้นเราก็จะตอกห่างอยู่ประมาณที่ 10 เซนนะครับ การตอกก็อย่าตอกตรงเส้นนะครับ ห่างจากเส้นประมาณสัก 2-3 มิล ตอกไป เรื่อยๆนะครับ ส่วนกิ๊บเบอร์ 5 เราก็จะต้องย้ำตะปู 2 ดอกนะครับ เพราะว่าสายมันหนักก็อาจจะทำให้หลุดลงมาได้ ส่วนการเดินสายนะครับ สายเราเอาออกจากม้วนเราจะต้องหมุนออกเป็นลักษณะวงกลมนะครับ ไม่ใช่ดึงขึ้นมา ถ้าเราดึงขึ้นมาสายก็อาจจะพับบิดงอ เวลามาเดินมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าสายบิดงอเราก็อาจจะใช้ผ้าในการรีดสายนะครับ แต่ถ้าสายที่เราออกมาไม่บิดงอเราก็ใช้นิ้วโป้งนี่แหละครับ ในการบังคับหรือว่ารีดสายให้แนบกับผนัง นะครับ แนบบังคับเข้าไปกับผนังนะครับ ส่วนการหักมุมเราก็จะหักอยู่ที่ 90 องศา เมื่อเราทำการเดินสายเราก็จะใช้ค้อนในการแต่ง ตอกไปที่กิ๊บเบาๆ ส่วนการหักมุมนะครับ เราก็จะหักที่ 90 องศา แล้วก็รีดสายลงมาเพียงอย่างเดียวอย่าให้สายเขาพับ ถ้าสายพับแล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เมื่อเราทำการหักมุมเดินลงมา เราก็จะทำการรีดสายทั้งสองเส้นกดเข้าหากันนะครับ แล้วก็บังคับโดยการใช้กิ๊บ เวลารัดก็บีบรัดให้เขาแนบสนิทเข้ากับผนังแล้วก็รีด เมื่อเราทำการเดินสายเสร็จก็ใช้ค้อนนี่แหละครับ แต่งไปที่กิ๊บเบาๆตอก ไม่ต้องตอกแรง แล้วก็ดูว่าตรงเส้นที่เราทำการขีดเอาไว้หรือเปล่า เมื่อเราทำการเดินภายนอกเสร็จทีนี้เราก็ไปดูภายในบ้านของตัวบ้านกันบ้างนะครับ ว่าจะเดินอย่างไรกันบ้าง ภายในบ้านเราก็จะทำการสอดสายลงมาจากบนฝ้า จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เราจะทำการติดตู้คอน sumer แล้วก็ว่าจุดไหนมีแสงสว่างมีสวิตช์กี่ตัวนะครับ มีปลั๊กไฟจุดไหนเราก็สอดลงมา หลังจากนั้นเราก็ทำการเดินสาย ส่วนของการเดินสายเราก็จะต้องทำการตีเส้นแล้วก็ตอกกิ๊บส่วนด้านตัวนี้นะครับก็จะเป็นผนังที่เขาใช้กระเบื้องแผ่นเรียบในการบุผนัง เราก็จะฝังสวิตช์กับปลั๊กไฟเข้าไปนะครับ การ เจาะเราก็จะใช้ลูกหมูในการเจาะรูนะครับ อยู่ที่ประมาณ5 คูณ 7 เซน เพื่อที่จะใส่สวิตช์กับปลั๊กการเดินสายนะครับ เมื่อเราทำการตอกกิ๊บเสร็จ เราก็ทำการรีดสายให้แนบบังคับให้แนบกับฝ้าแล้วก็ผนังที่เราจะทำการเดินสาย การตอกกิ๊บก็จะตอกยากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบ ดังนั้นเวลาตอกเราก็จะตอกให้ตรงกับโครงไม้ ถ้าโครงไม้ห่าง การตอกกิ๊บก็จะห่าง แล้วก็เวลาเดินสายสายก็อาจจะไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยแนบสนิทเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็จะต้องมีการรัดกิ๊บหลอกด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะใช้กาวร้อนในการบังคับกิ๊บให้แนบสนิทเข้ากับ ผนังของกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ เมื่อเราเดินลงมาเสร็จก็บังคับสายเข้าไปในรูที่เราทำการเจาะเอาไว้ แล้วก็เสร็จเมื่อเราทำการเดินลงมาก็ดูว่าตรงเส้นหรือเปล่านะครับ สำหรับสายไฟที่เราทำการเดินในวันนี้ ถ้าเป็นพวกหลอดไฟหรือว่าแสงสว่าง เราก็จะใช้สาย VAF 2คูณ1.5 ส่วนปลั๊กไฟเราก็จะใช้สาย2คูณ2.5 นะครับในการเดิน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวห้องนะครับ เขาใช้ฝาเทอร่าในการบุผนัง ผนังจึงไม่เรียบเวลาเดินออกมาจึงไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดินสายไปจ่ายที่ห้องน้ำ ครับเมื่อเราทำการเดินสายเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการติดตั้งอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ แต่เราไปดูภายนอกกันก่อนนะครับ ก็จะมีมิเตอร์ คือจะติดมิเตอร์แยกออกจากมิเตอร์ของการไฟฟ้า คือจะติดเป็นลักษณะของบ้านเช่าหรือว่าบ้านพักนะครับ เผื่อว่ามีคนมาพักอาศัยเขาก็จะได้จ่ายค่าไฟหรือว่าเสียค่าไฟเอง ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องติดมิเตอร์แยกออกมา 1 ตัวนะครับ การติดมิเตอร์ตัวนี้เขาใช้แผงไม้นะครับ ขนาด8คูณ10ผมว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ภายนอกถ้าถูกความชื้นถูกฝน ได้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่เดี๋ยวก็ผุพัง ผมว่าน่าจะเป็น PVC น่าจะดีกว่านะครับ ส่วนมิเตอร์นะครับเมนภายนอก จากชายคาเข้ามาจ่ายนะครับ ในขา 1 ก็จะเป็นไลน์ขา 2 เป็น neutral เราก็ต่อเข้าไปในมิเตอร์ ส่วน 3 4 ก็จะเป็น main ไปจ่ายภายในตัวบ้าน ขา 3 ก็เป็น neutral ขา 4 เป็นไลน์นะครับ เราก็จะต่อเข้าไปในมิเตอร์ แล้วก็ทำการขันสกรูให้แน่นเลยนะครับ ส่วนสาย main ที่เราใช้ก็จะเป็น VAF 2x6 เมื่อเราทำการต่อสายเข้าไปขันสกรูเสร็จก็ทำการปิดฝาให้เสร็จเลยนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งมิเตอร์เสร็จก็จะเหลือส่วนของภายในที่จะทำการติดตั้งตู้คอน sumer ขนาดเล็กๆนะครับ ก็คือขนาด 2 ช่อง main 63 แอมป์เป็นชุดประหยัด แล้วก็ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟ พร้อมกับหลอดไฟนะครับ เราก็จะทำการติดตั้ง แต่สำหรับในวันนี้ตอนที่ 1 เราก็จะขอยุติไว้ก่อน เราก็จะพบกันในตอนที่ 2 ที่ทำการติดตั้งอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ